ป.6/2 นะครับ วันที่ 24 เดือน 3 จะทำเว็บแกลเลอรี่นะครับ ซึ่งสิ่งที่คุณต้องมีคือรูปภาพทั้งหมด 9 รูปครับ 9 รูปนะครับ อยู่ในเนื้อหาเดียวกัน หรือไม่เนื้อหาเดียวกัน มีทั้งหมด 9 รูปนะครับ ไฟล์ HTML ทั้งหมด 10 ไฟล์นะครับ ไฟล์แรก index ไฟล์ต่อไปจะเป็น 01 02 03 04 05 จนถึง 09 รอบเดียวจบนะครับ เวลาทำนะครับ คุณนิวขึ้นมา เลือก HTML ตัวแรกครับ HTML ตัวแรกนะครับ แล้วคุณกด create ไปสำหรับตัวนี้ไม่ได้ฟิกอะไรเยอะ ไม่มีหน้า index ไม่มีอะไรเลยนะครับ จะใช้ก็คือตัวที่เป็น table เลยครับ เป็น table เลยนะ 3 ไม่ใช่สิ4คูณ3 4คูณ3นะครับ เพราะว่าสิ่งที่จะทำบนสุดคือชื่อคุณเลยนะครับ ผสานเซลล์เลยครับ ผสานเลย เราจะทำเว็บแกลเลอรี่นะครับ <coughs> พอคุณประสานเสร็จเปลี่ยนตรงนี้ก็คลิกที่กรอบแล้วเลือก Property ครับ กด Default Center ครับ รูปทุกรูป อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น Center แล้วก็ Top รอบเดียวจบนะครับ ตรงนี้เขียนชื่อชั้นเลขที่ ส่วนช่องนี้ครับ ช่องที่ 1 ไปที่ Image ครับ ไปที่คาบของป.6/2 ที่ครูสร้างไว้ก็คือคาบที่ 22 รูปที่ 1 ครับ เอามาใส่เลย เปลี่ยนตรงนี้ลูกกุญแจปลดล็อกนะครับ ขนาดรูปบังคับเลยนะครับ 200 คูณ 200 ครับ แล้ว Enter อันนี้คือช่องที่ 1 จบแล้วนะครับ มาช่องที่ 2 ครับ Image บังคับนะครับ 200 คูณ 200 ที่ 3 ครับ ช่องที่ 3 ครับ Image ครับ ตรงนี้ก็ 200 คูณ 200 นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เวลาที่เรากดรูปพวกนี้ครับ มันจะลิงก์ไปรูปใหญ่ ให้คุณเอารูปเนี่ยใส่ให้ครบ นี้นะครับ อันนี้ก็200คูณ200อันนี้ต่อนะครับ ค่อยๆทำใจเย็นใส่รูปให้เรียบร้อย เวลาคุณหารูปก็ให้ครบ9รูป เวลาทำเว็บแกลเลอรี่เนี่ยหลักๆเขาก็คือเวลาเขากดนะครับ มันจะลิงก์ไปที่เว็บไซต์ที่เขาต้องการ โอเคละ เมื่อกี้เวลาเราทำครับ ขอบพวกนี้มันหายไป ก็ให้กดตรงนี้นะครับ กด ให้มันเปลี่ยนสถานะ แล้วกลับมาเป็น full size เหมือนเดิม ขอบตารางมันจะวิ่งกลับคืนมานะครับ ต่อนะครับ ถึงไหนละถึงนี้ ดูแบบละเอียดนะครับ200คูณ200ใช้รูปไม่ให้ซ้ำกันนะครับ เพราะว่าเวลาเรากดรูป พอมันเป็นขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับ ที่บอกไปกดย่อแล้วกด full size นะครับ Image ครับ เดี๋ยวอันนี้สมมุตินะครับ ขอใช้รูปหนึ่ง Copy ก่อน ดูนะครับ ทีนี้พอคุณทำเสร็จครับ เขียนชื่ออะไรเรียบร้อยเสร็จ ข้างบนเรียบร้อย คุณใส่ภาพพื้นหลังให้มันเด่นขึ้นเลยนะครับ อันนี้คือเว็บแกลเลอรี่นะครับ นี่ครับเรียบร้อย ดูนะครับ นี่ เวลาที่เขากดรูปนี้จะไปรูปใหญ่จะทำไง 1สิ่งที่คุณจะทำนะครับ ก็คือ ไฟล์ Save As ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ Save As นะครับ ไฟล์แรกชื่ออะไรครับ ถูกต้องครับ index นะครับ I N D E X I N D E X เฉพาะอันแรกครับ ทีนี้ เวลาทำอันนี้คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แบบนี้นะครับ ถ้าใครจะลิงก์เลย ก็ไม่ยาก เขียนเองก็ได้ครับ คุณรู้แล้วว่าคุณจะทำไฟล์ 01 02 03 ใช่ไหมครับ จะเขียนเองก็ได้ หรือถ้าเราไม่เก่ง ถ้าเรายังไม่เก่งนะครับ ไม่ต้องซีเรียส คุณก็ทำเหมือนขั้นตอนที่เราเคยทำก็คือไปที่หน้านี้ใช่ไหมครับ คลิกขวาครับ Index นะครับ Copy แล้ววางครับ วางทั้งหมดกี่อัน 9 ครับ เพราะว่า Index เราไม่นับนะครับ อ่ะ สมมุตินะครับ สมมุติเฉยๆเปลี่ยนอันนี้นะครับเป็น 01 อันนี้เป็น 0 อะไรครับ 02 อันนี้ก็เป็น 03 ดังตัวอย่างนะครับ นี่ตัวอย่าง อ่ะ 03 พอได้เสร็จครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือกดที่ตรงนี้ใช่ไหม คลิกขวาทำอะไรครับ Mark Link ไปที่ 01 ครับ Save ไปที่อะไรต่อครับ 02 Mark Link ครับ 02 ไปต่ออะไรครับ ถูก Mark Link ไปที่ 03 ครูทำถึงเท่านี้นะครับ พอได้เสร็จทำไงครับ เซฟก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เซฟธรรมดาก็ได้ เพราะเราเซฟ index แล้ว แล้วทำไงต่อครับ ลบทิ้งครับ ลบทิ้ง ลบ 01 02 03 จนถึง 09 ทิ้ง แล้วทำการ Copy ใหม่ 1 คุณต้องเซฟหน้า index ก่อนนะครับ ค่อยทำการ Copy อ่ะ มาดูครับ ทีนี้คุณดู Copy แล้วก็วางครับ อันนี้เป็น 01 ต่อไปครับก็ 02 และอันสุดท้ายคือ 03 ครับ ทีนี้มันจะเป็นรูปใหญ่ไง เวลาเขาเขียนนะครับ 1 พอคุณทำลิงก์อะไรเสร็จเรียบร้อยนี่ครับ คุณไปกดไฟล์ Open ครับ แก้ 01 ครับ รูปอันไหนใหญ่สุดครับ อันนี้ 01 แล้วนะ อันนี้ใหญ่สุดใช่ไหมครับ ลบพวกนี้ทิ้งครับ ลบ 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 จะทำให้รูปมันขนาดเท่ากันหมด หมายความว่ารูปนี้ 200คูณ200 หมายความว่ารูปนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 600 สิครับ รูปนี้จะมีขนาดเท่ากับ 600 เพราะว่าเมื่อกี้มัน 3 แถวใช่ไหมจำได้ไหมครับ นี่อันนี้ 200 200 ก็เป็น 600 ทั้งกว้างคูณยาว หมายความว่ารูปนี้จะใหญ่อยู่ที่ 600 ครับ 600 ถ้าตารางของคุณมันไม่สวยทำไงครับ เปลี่ยนเป็น 0 นี่ครับ ดูนะ แล้วเซฟ 01 ครับ ทีนี้เราจะลิงก์กลับไปหาหน้าที่ 1ทำอัน1เสร็จ ตรงนี้ทำไงครับ คลิกขวา Mark Link ครับ คุณต้องแก้ก่อนก็คือ remove link นะครับ แล้วคลิกขวา mark link ไปที่อะไรครับ กลับมา index ครับทีนี้มาดูผลครับ save 01 ก่อนนะทีนี้มาดูผลครับ ผลของงานจะเกิดอะไรขึ้น สมมติว่าเราดับเบิลคลิก index นี่ครับ นี่ครับ ตั้งใจดูนะครับเห็นไหมครับ รูปนิ้วเกิดขึ้น กดที่รูปที่ 1 มันจะใหญ่แบบนี้ กดที่รูปใหญ่จะกลับมาเล็กแบบนี้ สังเกตไหมครับ เว็บไซต์เขาจะทำกันแบบนี้ ถ้าอันที่ 2 ก็ไปแก้ไฟล์อะไรครับ 02 ดูอีกตัวอย่างอีกรอบครับ ถ้าเป็น 02 ก็ไฟล์ทำอะไรครับ Open 02 อันไหนไม่เกี่ยวลบทิ้งครับ นี่ รูปใหญ่นะครับ ลบออก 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 แล้วก็ลบออก รูปนี้มีขนาด ถูกต้องครับ 600 ครับ อันนี้ก็ 600 แล้วจะให้มันลิงก์กลับก็คือคลิกขวาต้องทำอะไรก่อนครับ move link แล้วคุณค่อยมา mark link ใหม่ ไปที่หน้า index ทำเสร็จแล้ว save ทับ จบเท่านี้นะครับ นี่แล้วมาดูตัวอย่างนี่จะ refresh ตัวนี้นะครับปึ๊บปั๊บ เห็นไหมครับ มันจะกลับกันแบบนี้นะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ไม่ทันดูในคลิปนะ